ต้นหนึ่งเท่าไหร่เลยต้นหนึ่ง
สมมุติต้นที่เรียนเงินกะ ลาวพันไอ้สี่สิบพัน
สามสิบ
สามสิบบ่ได้ทุนค่าเงินกะเช้ากะค่าแรกเป็นเช้าหกค่าต้นอีกสิบเป็นสามสิบหกค่ะ
อันนี้เก้าพัน
สามสิบเงินสามสิบเป็นสอง
ต้นเก้า
ต้นข้าวมันหลายเอาจากต้น จ้าเอาจากต้นจ้า หาสิบหน่อยจะไปเอาที่หาที่หา
บ่ได้จะได้ตามต้น
มันเพราะว่าต้นนี่ก็
หาซี ต่อให้ค่ะ
หาที่หาที่ได้
ยังไงเท่าไหร่ ไม่ได้ซื้อ
เซี่ยงไฮ้สิบสองพัน
สิบสองสิบสอง
เออ เลยอ่าต้นทิวลี่เลยเด้อทิวลี่สามสิบ
อ่า
ทิวลี่สามสิบเลย สาม
พันโอตัวหนึ่งนะขากนะ
อันนี้สิบพันเด้
พัน พันโอตัวใหญ่นะ
เออสิบพัน มาปนกัน
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนั้นก็สิบพันเออสิบพัน ซึ่งนี่จะเป็นขนม
แล้วจะไปใส่อยู่ใส่
อยู่บ้านท่า
อืม
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่เฮือนหมู่สาวดวงเนาะสบายดีสาวแตน
สบายดี
โดยมื้อนี้ก็มาพาสาวแตนไปตลาดเนาะไปซื้อเครื่องมาไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเนาะ กลับไปซื้อเครื่องมาให้แม่สาวดวงไว้ไปใส่บาตรเนาะ กับซื้อให้ป้านางนำเนาะมื้อนี้เนาะโดยสะดวกกะสิไปกับหมู่สองคนเนาะมื้อนี้เนาะโดยมาหับเอาเพิ่นอยู่เฮือนมื้อนี้เพิ่นบ่มีรถไปนำเนาะโดย เดี๋ยวเราไปพบไปพ้อกันอยู่ตลาดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดแล้วเนาะ ก็สิพาหมู่เลาะซื้อผักก่อนเนาะโดย เอาบ่ซื้อผักก่อนบ่
เอาพี่ขอเพลงนี่อีกแล้ว
ไปไป
มาเด้อ คือมาขายแม่นะ เก้าอ่ะ
บ่มีเสียงเพื่อนกูสบายไป
มาแต่เช้าโพดเนาะห้านเพิ่นก็ยังบ่เปิด เจ้ซื้อผักหยังเนี่ย มีห่านน่ะ
แม่ไปหัน
กับห่านน่ะไป
ว่าแล้วมันจะเงิน คนว่าก็เขาเอื้อน้องเขาบ่ผ่านเขานี้
ก็ได้
นี่แต่พอ ที่ป้า
หัวหมัดเท่าไหร่
หัวหันเออแบบหัวสิบพัน
ผักบัวเรางามมาเลย
อืมงามเนาะ
บัวขาวขาว
ถึงเมื่อบ้านบ่
บ่คือสมาลินนะเขาเสร็จเลือดแปลง
มีแรงเพชรดิบนะ
นี่เรา โอเคเมื่อไรโทรหา
ประเภทดิบเอาบ่ลูก
เครื่องก่อนจ้ะ จะดีดีแล้ว
ข้าวไปเลยข้าวค่ะกระหล่ำเด็ก
เบิ่งดูป้าเผชิญนะ
เชิญโลหนึ่งหกสิบบ่หลายปานใดสิบบ่
โอ้ยเป็ดตัวเดียวหนึ่งพอแล้วเนาะ
เพชรตัวเดียวอ่ะเพชรแต่เลือดแป้งบ่มีต้มน้ำบ่
บ่เอามีแล้ว
อันนี้ดิ หัวขาหัวไข่
เพิ่นค่ะโอ้ยสิขายมีแล้วอยู่เฮือน
อืมมะเขือเรางามเลย
เอาหมักนาวใส่ก็ได้
มาเท่าไดอันนี้นะ
มะนาวขายเท่าไหร่
พันสองหน่วยหาลูก
มาเท่าไดก็มาสิบพัน
โด
อ่ามาสิบพัน
ไปเศร้าหา
งามเนาะ
ผักกะหล่ำทำประจำกับปี
หน่วยงามแฮงเนาะ
อ้าว ผงสิบพัน เมื่อซอยซอยซอยแล้วก็ใส่กันกับผักเสริม
โอ้ยใครจะว่าเรื่องซอยมาเขาม่วนกินแล้วล่ะพ่อ
ย่างย่างมะเขือดินเนี่ย
เออยังพอดีเลย
นี่คือ
แล้วจะซื้อก็ได้
เพราะแต่เขา มีเบียร์ให้เขามันบอก
งดช่วงนี้งด
หมดเบี้ยแล้วเสียกับบ่มีไข่จ้าเบื่อบ่ได้ไปเวียงไงเฮาน่ะ
เข้าพรรษา งดเหล้าเข้าพรรษา
กินข้าวแล้วก็แยกย่างว่ากันนะ
ที่เขาเราก็แยกยาก
อืมกินข้าวแล้วก็แยกย่างไขมัน
ก็ได้พ่อแม่ว่าคือ
มีผักบัวหมักนาวหมักถั่วแล้วผักเสริม ขอบใจ
เนาะ
บ่ฮู้คือกันว่าเท่าใด
มักถั่วซีผักเสริมกับผักบัวเป็นเช้า
มักนาวเด้
มะนาวเป็นเช้าหาเสร็จแล้วลูก
สาวพันบ่ได้บ่ รูดให้นะแม่
ทำไรแม่ได้
<laughs>
พออะไรเดี๋ยวสิกินหลายถ้าเบิ่งในทางเขาเฮือนนั่น
แม่นอยู่
บ่ได้กินดอก
กินนี่พี่พลาดเติร์พลาดเตินมันแหงนักกันน่ะ
เพราะว่า
เอาลูกเคยครัวทางด้วยแม่
เออกลัวเว้ยใครล่ะบอกเขาจะมา
<laughs> ให้ให้เขาเฮ็ดให้ใหม่เด้ทางเขาเฮือนน่ะ
ย่านบุคคล
<laughs> มันมันเปื้อนโพดเลยทางเขาเฮือน
มันก็ปัวทางแหละติเนาะ
ไอ้นั่งแตนได้เอาทันได้เอา
ว่า
<laughs>
บ่แต่เอาแล้วยังจะตาย
เออนั่งตายได้เอา
แฟนได้ทหารเลยได้ตายก็สิเอาทหาร เพียงกันสักผู้หนึ่งได้ทหารแล้วตำรวจแบบนี้
แล้วคุณทอนเท่าไหร่แท้ แสนเท่าปลายพัน
<laughs>
เดี๋ยวเขาได้กำไรอยู่เนี่ย
ลุกตัวได้เห็น
เอามาเขือดินพอบ่ กะปิมีแหละ
เออยัง
เอาอันนั้นหน่อยโอ้ยโทษ ข้างหน้าดิ ขาแดงนะ
ตัวนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวมากินส้มค่ะไปกินเบีย
บ่บ่วันนี้เขาไม่ได้ขลอกขล่ำดอกวันนี้
คันคออยู่นี่นี่ก็ ฝนตกกินบ่แซ่บช่วงนี้ <laughs>
ไข่สามมื้อแล้วเขาไม่ได้ไปเวียนเลย เขาหักชิมาหลินเขามากินเป็ดเลยซื้อ
เขาบ่ชวนกินเสสวนบ่
โอ้ยยังเราเสียสอกเสียสวน
จุ่มกินแล้วเมื่อวานเมื่อซืนนี่อยู่เฮือน
เนี่ยเราบอกเครื่องใส่ตัวนี้เนาะ
เมื่อแล้วมีแต่ไปซื้ออันขนมข้าวต้มใส่บาตร
โอเค ขนมทั้งไหนก็มันไม่เตอร์อย่างแล้วเอาค่ะ
ทางไหน ไปทางหน้าบ่ไปทางนี้ได้บ่
โอเคปะ
ห้านนี้ก็มี เดี๋ยวย่างไปซื้อต้นก่อน แม่น
สวย เฮ็ดต้นบ่
แม่น
เห็ดแบบนั้นเนาะที่รักษามาเห็ดแบบเขาเห็ดแบบเอาน้ำชมน้ำหวานเอาได้
โอ้ยซื้อเอาสบายกว่า น้ำส้มน้ำหวานเห็นแนวใด
เอาน้ำชมน้ำหวานแล้วเอาได้มัดเงินใส่แล้วก็ใส่ธูปเทียนดอกไม้แล้วก็แล้ว เอาไปต้น
โอ้ย
เขาไม่เห็นแล้วอะไรเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โซนทางนี้เพิ่นเห็นโซนเครื่องเข้ามาบ่ได้ซื้อ เฮ้ยมาจากเขากล้องนะอีกที่ซื้อสองนิ้ว มาพี่
โอ้ยข้าวปุ้นเอาไปอย่าลืมซื้อข้าวปุ้นเด้อ
พี่ซื้ออะไร หึ
ซื้อข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น ซื้อข้าวปุ้นไปเห็นหยัง
นั่งดีบอกซื้อข้าวปุ้นมาไว้ตาม เฮ้ยสุด สุดน้อยนะมาบอกสุดน้อยใครกาแฟ
พุ่นเบื้องนะแคมทางพุ่นนะ
เอาหมกไว้ไว้อีกตัวหนึ่ง
<laughs> ปะปะผู้ผู้ออกมาพี่
เอาพี่วะ
แม่น ภาพกับซีไว้ไว้เนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเขาก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
ซื้อเสียแน่ ซื้อซอยแน่
ย่างย่างมาทางนี้ไปห่านยายอะนะ
ขนมใส่บาตรนี่เด้อ
มาต่อราคาก่อน
มามามาเอาหมานให้นี่
มาต่อราคาได้นี่
เดี๋ยวมามาเอาหมานให้นี่
แล้วก็
ขายเท่าไหร่เนี่ย
เอาต้นเปล่าไปเลยเอาต้นมีเงิน
ต้นนี้
เงินจากพันคือคือนี่จะมีเงินอ่ะ
ที่ซื้อปะจะฟัง ต้นเท่าไหร่
เอาเงินจากพัน
ต้นหนึ่งเท่าไหร่แหละต้นหนึ่ง
คือมันเนี่ยต้นนี้คือในเงินกับ ดาวพันไอ้สี่สิบพัน
สามสิบ
สามสิบบริทุนค่ะเงินกับเช้ากับตอนแรกเป็นเช้าหกค่ะต้นอีกสิบเป็นสามสิบหกค่ะ
อันนี้เก้าพัน
สามสิบเงินสามสิบกับสิบสอง
ต้นนี้ ต้นข้าว
ต้นข้าวมันหลายอยู่เอาจากต้น
ต้นข้าว
จ้าเอาจากต้นจ้า
ต้นหาที่ไปเลย
หาที่หาที่ไปแล้วที่หาที่หา หา
บ่นะอย่าได้ตามต้น
มันประมาณต้นนี้ไป
หาซี ต่อเลยค่ะ
หาที่หาทำได้
โอ้ยหาซีพันเลย
ราคา มันบ่ได้กำไร
รูด
เพราะว่าต้นมันคือต้นหนึ่งที่หาเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ ที่ต้นสิ
ต้นเท่าไหร่ก่อน สี่หาเนาะ หาสิ
ได้ไหมค่ะสัดส่วนเลย มันเป็นอันนี้มันหาสิ
เท่าไรอันนี้นะ หาสิอันนี้สามสิบอันนี้ก็ก็เอาสามสิบสองต้นรูดรด
มันหาสิแต่ขายเก้าสิบ สามสิบสองต้นอะไรเด้
สามซื้อไปสามต้น
สองเดือนสาม
เอาสาม อันนี้ได้สองแล้ว ต้นสามสิบต้นเลย
แม่ แม่จะบ่ได้สอง
เอานี่ได้สองนี่ได้นี่
อะไรต้นชาวพัน
โอ้ยข้าวกาวเอาตับกัน
ต้นซาวต้นหนึ่งต้นสามสิบสอง
สามสิบบัวหอดสามสิบทำมาส่งที่เด้อ
อ๋อ อันยังเนาะหัวหน้าอยากได้ยังเนาะ อันนี้บ่พอใบหนึงนี่
เด็กเด็กพอไปหนึ่งแม่ใช่ไหม
นี่
อาใส่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้พอนี่ตัวนี้พอนี่ ต้องใส่ดึงทอนแล้วตัวนี้นี่ตัวนี้พอนี่
หดยามเทศกาลเนาะเข้าพรรษากะ
สามเป็นสอง
นี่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 
ต้นหาสิบเก้าสองต้นแสนหนึ่งแสนเก้า
เครื่องเข้าพรรษา
แปดไปหาที่ห้า
ฮอดฤดูกาลเข้าพรรษา
สามสิบหกสิบหาสิบห้าแสนหนึ่งแสนสิบ แม่บอก
แปดสิบ
แสนสามสิบ
แปดสิบไปหาสิบห้าแสนสามสิบห้า
ประเพณีบ้านลาวเรา
บอแสนสามสิบมาเลย
โอเคอ่ะ ไอ้น้อง
ใส่ทองมา
มือใดมันกระต่อยคือเก่าเลย
พ่อฮากาเขาสองห้าสามห้าแล้วเขา
เทียนนี่บ่เอาบ่เธอเธอเธอบ่เอาบ่เทียน
มาที่เขาจะบอกนี่เขาลืมแล้ว เขาเทียนอะไรเทียน
เทียนยัง
เทียนผง ของถูกก็ที่
เอาสองคู่ก็พอแล้ว
เทียนภาษานี่บ่
พอพอ พอแต่เทียนเลือกสอง
เทียนอันนี้
จ้า
แค่ไปใต้ซื่อๆนะ
เอานี่บริผึ่งสดอันนี้คู่ละสองพันผึ่งสดคู่หาพันนี่
มันอยู่ยังไงแต่
บ่อยู่ค่ะตัวนี้เลยอยู่
ไม่บอกไม่อยู่มีห้า มีนะผู้หาพัน
จ้า
คือสามพันก็บ่ได้
บ่ได้จ้าโลนึงสามแสนเช้าจ้า
บ่น่าเอาไปอยากได้ฮอตโล
เอาซื้อราคาซื้อบอกแม่ราคาซื้อสามแสนเช้า
เอาเพิ่มก่อนหน่อย
เอาเป็นแพ็คบ่หรือเอาเป็นอันนั้น
เขาจะได้สอง
สองตุ๊ก
สองเลย
ตุ๊กสองพัน
เมือง
เอางามที่
คือบอกไปถวายเลย
ว่าทำไปได้ไปเองกันเขาก็ซื้อให้แม่
เอาเอาเอาไปสี่เลยเออ
สี่เนาะน้ำยา
จะคนละสองคนบ่
สองอนางเลย
เอาสี่น้ำหยาดสองน้ำหยาดกับสอง
แล้วก็ดีมันเป็นยังไง
สามสิบสองต้นแม่นบ่อันนี้ค่ะ
แม่นสามสิบสอง
สามสิบสองต้นก็
แม่นต้นฟ้าต้นหนึ่ง
แสนสิบสี่แสนสี่
ไล่ละเซนสามเมื่อกี้นี่
มันบ่ถืออันนี้มันแสนสิบ
แม่นยังเซนสี่
อันนี้มันแสนสี่เอาสองต้นต้นหนึ่งหาสิบห้า
เออกะเซนซีอันนี้เออ
ใส่อีกสี่สิบพันกับแสนสี
ยังว่าไหลซาวพันได้ฮะไหลซาวได้
่เอ อ เพิ่นก็หาผ้าเขางงไปบ่เขาก็ขึ้นโคนอีกแล้วบาทนี่
เมื่อกี้นี่จ้านะ
ตัวใดมันผิดเพิ่นไปตัดออกเด้อเพิ่นจะไปเอา
อ๋อ
หมดเด้อ
สองต้นน่ะแสนสิบละ
อืม
แสนสี่ อ้าวพี่แล้ว
บวกอีกสามสี่สิบ
สี่สิบ สามสิบก็ได้
บ่ได้จ้ะ
แสนห้า แสนห้า
แสนสิบกับแสนสี่แสนหาแสนหาใส่อันนี้
อันนี้นะแสนห้า
อันนี้สองคู่สิบพันเป็นแสนหกจ้า
แสนหก แสนหกเอามานำสองสี่นะ
สามสี่เนาะ
จ้าสี่ทุกเด้อ
อันนี้ใส่ถุงหายโกน เอาสีเหนียว สามสี่ตุ้งเนาะใส่นี่เลยบอ
ใส่เลย มันพอหักบ่ได้
เหมือนนั่นและเทียนให้หักฟ้าไว้ไงวะ
เพราะ
โอ้ฮะ
ที่เขาซื้อแต่เช้า
โอ้ยเขาเห็นชื่อก่อนเจ้าอีกผู้
เนี่ย
เขาเห็นชื่อทั้งขาสองขาจุ่มทั้งชื่อทั้งกระถิ่นทางอ่ะ เพิ่นยังว่าเพิ่นเจ้า
ข่อยยังบ่ได้อยากจักอย่างข่อย
ย่างขนมเลยค่ะ
ขนมบ่
ข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิใส่อยู่นี่หรือข่อยสิเมื่อใส่อยู่บ้าน
นี่ขนมนี่ห้านนี่ก็ได้นี่ขนมขนมเฮ้ย
รอเบิ่งก่อน
รอเบิ่งก่อนโอเคจ้ะ
รอก่อน ยังสิเฮ็ดคลิปต่ออยู่รอก่อน
เฮ็ดคลิปต่อ เป็นเท่าไหร่เฮ้ย
แสนหกแสนห้านะ
แสนหกสิบแปด
หอดหกสิบแปด
เอาสี่ได้สี่ สี่จุกกับแปดพัน
หก แสนหกสิบละพ่อเลยนะวะ
กำไรไม่ถึงจ้ะ แสนหกสิบแปดแสนเก้า
บ่แสนหกสิบห้าใช่ไหม
เป็นแสนหกสิบห้า เท่าไรเฮ้ยแสนหกสิบห้า
โอ้โหไล่มันก็
แสนหกสิบห้า เจ็ดสิบ
อืม
พอได้แสนหกสิบห้าแสนหกสิบบ่ได้ว่าทอนสามสิบห้า
บ่ได้
แสนหกสิบกับทอนสี่สิบ
บ่ได้บ่ได้ต้องคอยสามสิบห้าพัน
อู
เอามาสิบห้าพันนะทอนมา
้ ฮอดหรือว่าอะไรเงินกัน
สิบห้าพันนะฮอดได้อีก
เจ้าก็ทอนห้าคือเก่าเลย ทอนหาพัน
มันสี่ฮอด
แม่นบ่
ชาติยางเม็ดแนวใดบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บอกเขาเจ้าหา
อืม
ใครคนอื่นนะกะ คือจังว่าเลยขายให้น้องไปได้แต่เจ้าหา
ขายห้าเก้าพันวะ
บ่ได้ มันทืนเจ้าสองเจ้าสามแหละ
ขึ้นหลายดีเนาะ
มื้อหน้าเราบ่ต้องเข้าห้างนะเด้อมื้อหน้า
ข่อยซื้อ ข่อยซื้อเครื่องข่อยอันนั้นเด้ออกไปอยู่เฮือนน่ะแม่สิบเจ็ดพันหักซื้ออยู่บ้านพุ่น
สาดอันอันนี้
บอนี่นะสัตว์ยางเป็นก้ออันนี้ได
ก็หนึ่ง
เขาขายเป็นแมสแมส
เออเจ็ดร้อยห้าสิบเลย
งามได้สาตัวนี้ลายแดงๆ
แม่น นั่นแหละสัตว์นี่แหละข่อยซื้อตอนนั้นแม่สิบเจ็ดพันขึ้น
ถ้าเราบนขนม
ไป
ขอบใจจ้ามันหมาสุกๆเฮงๆ
จ้า
มาเส
เด้อ
ไอ้ซาแตนจับกล้องให้กล้องกับสีสันสัน
เออมือกล้องใหม่
นี่หล่อได้ไม่เสียคลิปไหนโฆษณาคนในขนมนานขนมขนมขนม
มาซื้อขนมเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขนมเด้อ
ขนม
ไปทำบุญเด้อ
โอ้ยคันงานแถะเบิ่งแหน่ มีครบหมดเพิ่นขาย
ใส่อันนี้นะปันนิว เชียงไฮ้เท่าไหร่ ที่แต่ซื้อ
เซี่ยงไฮ้สิบสองพัน
สิบสองสิบสอง
เออ เอออ่าตัวทิวลี่เด้อทิวลี่สามสิบ
อ่า
นี่ดีสามสิบเลย สาม
พันโอตัวหนึ่งนะขากนะ
อันนี้สิบพันเดี๋ยวสิบพัน
พัน พันโอตัวใหญ่นะ
เออสิบพัน
ตัวนี้คือเออ มาปนกัน อันนี้เท่าไหร่
ตัวนั้นก็สิบพันเออสิบพัน อันซึ่งนี่จะเป็นขนมหยิบ
แล้วจะไปใส่อยู่ใส่
ที่บ้านท่า
อืม
ห้าซับก็มีมีแต่งามคือเอาข้าวต้มเอาข้าวต้ม
อ่า รับกัน
นั่นมีข้าวต้มขนมสามส่งพอแล้วสองคน
ข้าวต้มกันยังบ่มียังบ่สุกยังบ่เห็นกระเป๋า
ข้าวต้มเหมือนตะแลง
คิดว่าสิเฮ็ดไปสิเฮ็ดเองนะ
บ่ได้เฮ็ดเองเลยเนาะ
ตอนแรงลูกลูกสิเอามาเพิ่นกำลังเฮ็ด
พอแล้ว
มาเบิ่งเอาเด้อตอนแรงเด้อ
ตอนแรกมาจากมาแหว
อ่าอ่า
ตอนแรกบ่ได้เลย
ผู้ว่าแหละตอนแรกกว่านั้นเนาะ
โอ้เรียนเฮาซื้อแล้วเนาะคิดว่า
มากไม่ได้บริษัทแล้วสะ
ฟังไหม
จะเอาเป็นยังหลายยังหมากไม้ยังจะได้นมจะได้อะไรอีก
นมเอาไม่นมนะ
แพ็คเท่าไหร่
นม แพ็กเส้าหาแล้วจะซอย โดโซสิบหาโดโซทางหนา
ใช่
เด็ดโดโซอ่าสิบหา
โอ้บ่พอแล้วขนมสามถุง
น้ำน้ำน้ำแพ็กหนึ่งสิบ
ขนมยังสิเบ บ่นำได้แล้ว
ทิวลี่รวมสามสิบครีมโอ
โลโซอันนี้นี่
เออสิบห้าพัน
เขาสิหาเอาเสียบเลยก่อน
อะเดี๋ยวเดี๋ยวโดโซ
เอาอันนั้นออก
เอาไปเลย
เอาทั้งหลุมสุดน่ะ
เชียงไฮ้
เออเชียงไฮ้ออก
มีอยู่อยู่ข้าวโหลดบ่ได้เอามา
มีแต่แรกมีเลขาเด้
เอาคนมาก็พอเลย
ค่าโตแพงไหนมือกล้องนะ
โอ้เครื่องเราสิไล่ลงหมดเลยเด้อ
เออค่าโตแพง
อ่าใส่ทงใส่ทง
เขาไหลเป็นล่างไหนขายจับกล้อง เขาไม่ได้ไหล
เดินตัวไหลเป็นลางเหรอเนี่ย
เขาไม่ได้ไหลเป็นเงิน
ไปยืมก่อนซื้อให้ ถ้าเมื่อไปได้เลย
ไปเมื่อ
ยังยังมึงไม่
แลน
เป็นแบบไป
จักสิได้บุญจักสิได้บาปแล้วเอ้า
ในบุญในบุญมาเห็นบุญมาต้องในบุญ
ซื้อ
ว้าว
ซื้อน้ำในกระโตบักหลายๆ
เออว้าวไปเลย
อาโดโซอาไซ
ไง
โดโซสิบ
ค่ะ
อ่า
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สิบพันสิบ
ห้า
อ่า
สามสิบ
อ่าสิบพันสามสิบห้าเดี๋ยวสิบมันก็เป็น
สามสิบห้า
เนาะอ่าสามสิบห้า สองอันหาพันกีบ หกสิบห้าพัน
พกที่ก็ได้ว่ะ
โอ้โห กำไรละพัน
เท่าไหร่นี่ฮะ
โตเจ๊งจริง
กีบ อันนี้แสนแปด
งามดี
สวยเลยดวงจัด
อาเม
อะไรก่อน
อ่าหกสิบห้าพันกีบ
เบาๆเนาะ
เพื่อเขาใส่น้ำใส่ดี
แม่น
คันคันนักแบบบ่อยากประกันโยเลยค่ะ คือบ่ได้ อีกก็ไม่อาพัน
สวยน้ำหนักเบาถือสบายเลย
ตกใจหลายๆได้พูดกัน
แบบตอนนี้ได้สามเป็นโอน
ของสื่อของขายเอาตรงโต ตัวนี้แสนแปด
โอ้ราคาเดียว
ตัวนี้แสนหา
ขายเท่าไหร่ แสนหา
อืม
เนี่ยเราซื้อรถนี่เราเขียนนี่แสนเจ็ดแล้วว่าแสนห้า
นี่แสนซาวนี่แสนซาว
ถ้าซื้อก็อานางมันจักเท่าไหร่ก็ลืมถ้าก็ซื้อวางสี่หานี่
อันนี้ก็แสนหาคือกันแสนกันเลย
ก็หมักโตสำ
อืม
อืมแม่น เพื่อนมีแต่หน่วยใหญ่โอเคมื้อหน้าก่อนถ้าได้เงินเขาจะมาซื้อน้ำ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สะดวกกามาแต่ตลาดเลยเนาะ ก็ ซื้อเครื่องซื้อของมาให้ป้าอุบลใส่บาทมื้ออื่นเนาะกับป้านางเนาะสองคนแบ่งกันเนาะซื้อมาให้เพิ่น แต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกไม้เนาะ ให้ทางแม่ไปซื้อเอาอยู่วัดเนาะเพราะว่าอยู่วัดมีขายอยู่เนาะดอกไม้เนาะ
แม่นไม่ทันเขา
คันเฮาสิซื้อมาแต่เดี๋ยวนี้มันสิซ้ำเด้ ก็ซื้อต้นสามต้นเนาะสะดวกกะ สิเฮ็ดให้พ่อต้นหนึ่งแล้วก็ให้เอื้อยต้นหนึ่งแล้วก็ ให้เจ้ากรรมนายเวรอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นตัวน้อยนี่มีสามพัน ส่วนสองต้นนี่ต้นละ สามสิบพันกีบเนาะเพิ่นขายอัน เงินนี่มีสามสิบพันแต่ว่าต้นหนึ่งหกสิบเนาะ
มันขายครึ่งต่อครึ่ง
แม่นอันนี้อันนี้ก็ต้นสี่สิบ
ตอนเช้าก็ต้นสี่สิบ
ก็ ซื้อขนมพร้อมเนาะขนมมัน มื้ออื่นเช้าแล้วก็ให้เพิ่นอุ่นเนาะแล้วก็ไปใส่บาตรเนาะ อันนี้ก็เจ็ดก้อนสิบพันเนาะ ขนมเหนบมัน แม่นบ่เต็น
แม่นนั่นแหละ
แล้วก็ มีธูปมีเทียนเนาะมีน้ำดื่ม น้ำดื่มแล้วก็น้ำใส่บาตรน้ำกันเนาะ มีนมมีขนมแต่ว่าขนมทงนี่ก็อนนกินก่อนเลยเนาะ <laughs> โดยสะดวกก็สิบ่ได้ไปใส่บาตรนมอื่นสิให้แต่ แม่สะดวกไปใส่กับป้านางเนาะโดย วันนี้ก็มากับหมู่สองคนจะหน่อยกับเมื่อเพื่อนเพื่อนอีกเนาะเมื่อส่งเพื่อนจะหน่อยก็ <laughs> โดย อ้าว สบายดีแม่
สวัสดี
โดย ตำหุงบ่
ตำมะฮุง
อืมถ้าปิดเมื่อมือหนาบ้างบาง หน่อยน้อย
มันยังบ่แก่
มันแล้วแม่ว่าหงได้แม่
ยังหลายมัน
เอาไหม
ยังบ่แก่
อืมน้อยน้อยก็เพื่อนเจ้าเฮ้ยขอเห็นอยู่เพื่อน
เก็บเอา
โอ้ยามาอยู่เฮือนค่ะตลอดกันนะ
เจ้ามันสิ อืม
เฮือนก็มีไม่หักน้อย
เบิ่งผ้าคือสิบ่เข้า
มันนั่น มันหากับหมากวางพ้นนี่นะ
เจ้าเห็นยังมือนี่
คือกันนั่นแหละอยู่เฮือน
เจ้าขวดทานบ่มือนี่
วัดท่า
หายเลย
ได้ได้สี่เป้า
พ้นสิตกเลยนี่ อืม
ผัดร้ายก็ยันฝนตก
เป็ด
แต่บนร้ายดอกมันยังบ่ใหม่
<laughs> ซ้ำ ซ้ำนี่พอดีปิ้ง เป็ดแม่สองโตเป็ดผู้สองเนาะแม่นี่ แม่นบ่
เป็ด แม่ตัวเดียว
บ่อะไรสองนี่ นี่ทางกลางนี่กับตัวนี้ตัวดำนี่
ไอ้แม่คู่มือยอดเป็ดยอดไก่ขึ้นเพื่อน เร็วก็อยู่แต่ละมือนะฮะจ้าจะขาคู่มือไก่แล้วนะ
เลย มื้ออื่นเนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็มันบ่ได้ล้วงบ่ได้หลายปะ
มื้ออื่นจะไปใส่บาตรอยู่ใส่แม่
ยอดป่า
เจ้าสิให้เฮามาบ่หรือว่าเจ้าสิไปนอนผูแมลง
ให้จิเผาถ่านมาแต่เช้า ให้จะมาแต่เช้าให้จะไปส่ง
อืม
ทันอยู่ดอก เจ็ดโมงปลายพุ่น
ไปใส่ กับป้านางเนาะ
โดย
ก็ยังสิได้ไปผูคือเก่าแล้วเพราะว่าคันก็อยู่เฮือนหลังนะ
ไปเฮือนหลังนั่นพุ่นแหล้ว
สบายดีไหมเท้า
บายดี
ไปหาหน่อไม้
อันเก็บยอดผักใส่แกงยัง
พ่อแม่ พ่อไปหาหน่อไม้
นั่งนี่
เก็บเฮ้ย
โอ้เก็บขายปะ
บอก
ยอดผักเจ้าบักหลายจะคือบ่เก็บขายไหมเท้า
นี่คือเก็บ ว่าจะเก็บหึงไปสิอีน้อยไปขายทีนึง
อ้าว อืม
มันว่าเขาเฮ้ยชามมันคิดมันคิดจะเยี่ยมไปขายที่ตลาด
อุ้ยอย่าไปขายได้สามารถซื้ออยู่ในตลาดมา
นั่นนี่
ตลาดกู
หาพัน อ้าหน่อไม้ลาย
หน่อไม้ไล่
ช่วงนี้มันกำลังเป็นได้หน่อไม้ลายกำลังออก <laughs> เลยเลย
ชามมันคิดเนี่ยไปขายเด้อให้ มันคิดได้นะ ที่เขาเอาเงินไปขาย
ปีนี้ก็บ่ได้พากันห่อข้าวต้มเนาะ เดือนเก้าจังห่อนะแม่เนาะ
เก้าจังหอ
งามดิ นี่อานนท์นี่จะกินขนมทุกย่าเนี่ย
แล้วกุกแดงงานกับที่คุมไม่ทับไม่อืดหรอก เพราะเยอะเอาก็กิน
มุมเถอะลูกเจ้า
เพราะเยอะกินก็กิน ไม่ทับดอกมาก็โง่ยก็มี
หากับเป็น
อืมทางนี้เป็นมากได้ปีนี้เท่านี้เลย มีเห็นเขาขี้ดินเรื่องนี้เป็นมาก แล้วก็ใกล้นะ
เลยเนาะ อันนี้ก็ เครื่องเนาะหมูซื้อเมื่อกี้นี่ เสียนไปเฮือนเพิ่นเนาะ เพิ่นชวนไปกินปิ้งเป็ดนำเนาะโดย เนาะตะถานแม่สะดวงกับบ่ใหม่เนาะ แรงเพิ่นก็สิได้นอนเผาอีกเนาะแต่ถ้ามันใหม่กับมื้อแรงเพิ่นบ่ได้นอนเผาเนาะ อันนี้บ่มีไฟอยู่ที่ยังเนาะ เพราะว่าทางงานพอแหล่เพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นเมื่อเซโดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย โดยบัดนี้สะดวงก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดย ก็ขอให้ เอฟ ซี สุขุสุคนอยู่ดีมีแห้งเนาะ มีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะโดย ร่ำรวยเงินทองเด้อเนาะโดย โดยประดิษฐ์สะดวกกระจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี